รู้สึกว่าช่วงนี้แก้มห้อยค่ะ แล้วก็หน้าสองฝั่งมันไม่ค่อยเท่ากัน ก็เลยจะมาปรึกษาคุณหมอนะคะ ว่าจะได้ทำโปรแกรมอะไร สวัสดีค่ะ ชื่อพลอยนะคะ วันนี้นะคะมาปรึกษาพี่หมอต่อนั่นเองค่ะ คือรู้สึกว่าช่วงนี้หน้าแก้มห้อยนิดนึงค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าหน้าสองฝั่งไม่ค่อยเท่ากัน ก็เลยจะมาปรึกษาพี่หมอดูค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้องพลอยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
วันนี้มีปัญหาอะไรกังวลไหมเอ่ยที่เข้ามาปรึกษาคุณหมอ
มี คือหนูรู้สึกว่าแก้มหนูห้อยค่ะ
มันรู้สึกว่าหลวมแต่มันขาดความกระชับใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะเหมือนใบหน้าทั้งสองมันไม่ค่อยเท่ากัน
มันไม่ balance กันเนาะ
ค่ะใช่
โอเคเดี๋ยวขอประเมินนิดนึงผิวมีความกระชับระดับหนึ่งนะยังแน่นอยู่ข้างนี้เหมือนจะเยอะกว่าเนาะมันเลยดูตุยกว่าเนาะเตียงจับสองข้างแล้วกัดฟันดูอันนี้แข็งเลยอะโป๊กเลยอะมันเลยทำให้ดูปูดใหญ่กว่าตรงไขมันตรงนี้ตัวเองจับอย่างนี้เลยอันนี้คือไขมัน
ใช่ใช่ ใช่ ค่ะ อืม
ใช่ข้างนี้ก็จะเยอะกว่าข้างนี้แต่วันนี้ก็มีเขาเรียกเป็นอีก option หนึ่งอีกตัวเลือกหนึ่งก็คือเป็นของ Ultra Lift
ค่ะ
เป็นคลื่นอัลตราซาวด์เข้าไปข้างใต้เราไปช่วยในเรื่องของความกระชับของผิวมันจะไม่ได้ยกเหมือนร้อยไหมนะแต่มันจะเป็นแบบว่าไอความร้อนเนี่ยจะไปกระตุ้นทำให้ใต้ผิวเกิดการกระตุ้นคอลลาเจนใช่จะใช้เวลาประมาณ2เดือน3เดือนผิวจะมีความกระชับขึ้นแน่นขึ้น
ค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะทำเสร็จแล้วค่ะความรู้สึกหลังทำก็จะหน่วงๆนิดนึงค่ะแล้วคุณหมอเขาก็ปรับค่าพลังงานให้กับเคสต่อเคสเลยแล้วก็รู้สึกแบบ มีความกระชับขึ้นเลยค่ะ สำหรับคนที่มีแก้มมีกระเป๋อแก้มแก้มย้อยแก้มไม่เท่ากันอะไรค่ะก็มาปรึกษาที่ ALIST Clinic ได้ค่ะมีทั้งหมด3สาขาค่ะคุณหมอใจดีมากค่ะพี่ๆก็ดูแลดีค่ะ
A choice for yourself.